ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ป้าตอนนี้ ประตูขายบัตรบัตร ผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบค่ะพี่น้องเด็กน้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ประตูขายบัตรโอ้แตกแล้วค่ะพี่น้อง ฟังนี่ก็เป็นพระเอกสัมผัสกับพี่ ข่าวกระแสค่ะพี่น้อง โอ้โห เอฟ ซี พี่น้อง หลายตา ปรากฏการณ์ หมอลำสองวงกับพี่น้อง ต่อแถวยาวค่ะ ยอดสุดยอด ป๊าดบรรยากาศหน้างานสุดยอดดีดี อันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นตู้ ขายเสื้อค่ะพี่น้อง สอบมาเองเลยค่ะพี่น้อง โอ้เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีเสือสาวหน่อยมีเสือไข่ออกขายกับพี่น้องอยู่หน้าประตูขายบัตร สอมาทำงานเองเลยนะคะพี่น้อง ก็หนาเสือคนต่อแถวยาวตอนนี้แถวต่อยาวไปหอดถนนเหรอคะพี่น้อง ยอดจริงๆ บ้านฮักน้องหญิงมาเหรอคะพี่น้องบ้านฮักฟ้าใส มาแล้ว แถวยาวเหยียด หน้างานมีซีนรถนะคะพี่น้องกับเขาจี สุดยอดค่ะพี่น้อง หมองจอดรถกว้างขวางค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นพ่อเอกมา รอต้อนรับ เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง
อ่าอ่ามามาเจ๊ขอถ่ายด้วย
ต้องถามพ่อเอกค่ะพี่น้อง พ่อ
ลูกสาวก่อนพ่อพ่อนั้นบอก
พ่อ อันน้องอุ้งอิงไปไสจ้ะ
ฮะ
น้องอุ้งอิงมาไปจ้ะ
มาแล้ว
ไปไสตอนนี้อยู่ไสจ้ะ
จากไปใส่บ่แม่นไม่คุยเรื่องไทยหนังบ่
อ๋อ น้องอุ้งอิงไปคุยเรื่องถ่ายหนังค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเข้าซีนแรกตอนประมาณ
บนไปหลายรอบ
ทุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นหม้องขายเสื้ออีหล่าค่ะ
มาซาเบิดนะครับ เบิดแล้วสิเบิดแล้ว
ทีมงานขายเสื้อรัตนาบรัตนาพรแบรนด์ค่ะพี่น้อง
โอ้ยเมื่อกี้ ลุมล้อมเลย
อ่าสวัสดีค่ะพ่อ
ที่เขา
ไม่ไม่ไม่
มาหายไปไหน
ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว
ป๋อมแป๋มมาเห็นตัวอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆไปกับน้องแล้ว
ไปแล้วไปกับน้องแล้ว
ผู้ใดค่ะ
แปม
ฮะ
แปมไหม
มาแล้วบ่ค่ะ
ไปถ่ายภาพยนตร์ครับผมมันถ่ายอยู่เด้
เตรียมตัวถ่ายหนังครับ
ถ่ายแวบๆ
น้องไปฮะน้องไปใส่จ้ะ
สามร้อยห้าสิบครับ
น้องไปหลังเวทีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยว มื้อนี้เทั้งเฮ็ดเอ่อเตรียมงานของป๋อมแป๋มค่ะพี่น้องเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ได้รับชม ป๋อมแป๋มก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ายายมาก็อยู่กับยายค่ะพี่น้อง ยายป๋อมแป๋มก็มาเบิ่งหมอลำครั้งแรก ตั้งแต่ ป๋อมแป๋มเป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปียายเพิ่งสิมาเบิ่งหมอลำยายเพิ่งสิมาเบิ่งหลาน ออกหน้าเวทีครั้งแรกค่ะพี่น้อง หมองจอดรถบ่ต้องห่วงห่วงนะค่ะพี่น้องพู้น กว้างแฮงค่ะ สนามจอดรถ ลานจอดรถสะดวกสบาย อีหลาเขาล้างเวทีแล้วค่ะพี่น้อง ป๊าดสุดยอดสุดยอด แต่แต่ไป นำป๋อมแป๋มกับพี่น้องป๋อมแป๋มไปเป็นหมอลำ บ่เคยเห็นคนหลายปานนี้จักเทื่อ ครั้งแรกคือกันค่ะพี่น้อง
ป๋อมแปมอยู่ไหนนะป๋อมแปม
ป๋อมแป๋มเตรียมโตอยู่ค่ะพ่อ ป๊าดม่วนหลายหน้าเวทีฟังรถแห่กับม่วนค่ะพี่น้อง หลังเวทีกว้างขวางสะดวกสบายค่ะพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็นรถครัวค่ะพี่น้อง ใครที่ตามหาพอการใช่พอการใช่อยู่เต็นท์นี่เด้อค่ะพี่น้อง ใกล้ๆกันกับเต็นท์ขน แถวรถพอ มาพออีหลาแล้ว ฮะ อยู่ฟังนั่นค่ะ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ คลิปต่อไปคลิปอุ้งอิงค่ะพี่น้อง